ป้าแต่พี่น้อง บุกมาจนฮอดเฮือนอัน บ่าวตาย
สบายดีพี่น้อง
ป้าแต่เอาตูบตัวนี้ออกนะรู้สึกว่ามันโล่งเนาะ
แม่น
เป็นต่างๆเลยโอ้ เป็นอะไรส่งนะใส่ได้อยู่พอๆน้องบิว มันเขินไปบ่
สวัสดีพี่น้อง
ป้าหนวดเข้า
ยังบ่ทันได้อนาถซ้ำ <laughs> ยังบ่ทันได้ร้องซ้
ฮะ ไม่ลองซ้ำ
ำยัง
ว่าคือบ่ลองเบิ่งตัดแล้วเย็บขึ้นเหรอว่ะคือเขินขึ้นว่ะ สิใส่ได้อยู่บ่ว่ะ
ปิดดีใจได้เยอะ มันนี่ก็พากันตั้งวงกบเพื่อสิก่อทั้งหลัง
โอ้สิก่อทางหลังเห็นประตูอีกว่าทางนี้
แม่นคันไดก็ยังบ่ทันได้แล้ว
อ๋อ คันไดพี่น้องอันนี้เป็นคันไดโอ้ยาย
ดุมายาย
ป้าโต
ยาย
ตัดสิยังล่ะ
ได้เฮือนงามแล้ว
คันดอกคันไดได้เฮือนงามหรือทาง
ได้ม่วงก็สิบ่หล่น
เอ้
กวดแล้วนะ
แม่นแล้ว
กอดนี่
พากันเราเคลียร์ตัวนั้น
กวดยิ้มเป้อยิ้มเป้ออยู่
แม่นแล้วแม่นแล้ว
ล้อซีนเทพื้นแล้วจังขึ้นหลังตัวนี้มา
โอ้
โอ
มุงกันได้ตัวนี้เอา
้
น้องบิวทำอะไรน้อง
เป็นไรสบายดีบ่
อ้าว
สบายดีอยู่เมื่อทุกคน
โอ้ย
เขานะแซงกับ น้ำหมอเจ้าจันฮอตเวลาเลยพี่น้องรอถ่าแต่ฝนตกตอนนี้
<laughs> เออ
พายุวิทย์เมื่อใดจังสิพากันเกี่ยว
อันมันสุกแล้วบ่
แม่นแหละ
โอ้ขนาดแซงเพิ่นก็สุกแล้วพี่น้องเอ้ย
มา
มาลูกสาวข่อย
อ๋อ มาบัดนี้พอ
ส่งปูนจ้าเด็กส่งปูน
ใส่ในนี่ก็งามเลยเอ้ย
แม่ มาเมื่อนี้คือแต่งตัวดีที่งามแท้เนาะ
น้องแบบนี้แล้วมันงามดี
เออ
มาสองคนกับสามีพี่น้อง
บุกมา
มาแบบบ่ได้ฮู้โตเลย
มาแวะ
บ่ได้เว้าบ่ได้ว่าล้อหลักมาโลก
แวะ
สบายดีพี่น้อง
แวะบอนหันแวะบอนนี่ก็จนฮอดพี่แล้ว แวะแล้วเลย <laughs>
เอาสูตรออกนี่โล่งเนาะ
เออรู้สึกว่ามีบ่อนนั่งหลายหม่องหลายบ่อน
มาแบบว่ามันกำป่างว่าอะไร
เพราะว่า
เรียกเขามาแล้วเออ
ทำงานอยู่เรื่อง
สบายใจป้าลุงนะแม่ลูก
ได้สวย
สบายดีพี่น้อง
ก็เลยที่
จะได้เอาตูบตัวนี้ออกแห่งกะโหลกแล้วนี่
เอ้า ป้าสิพากินขนมนะครับป้าได้ไหมลูก
คันที่บ่ใจมา
เอาออกไป
มันจะเข้าทั้งหลังทั้งหน้ามัน เอา
<laughs> เอ้ยอุ้ยเป็นอะไรสบายดี
สบายดีพี่น้อง
สบายดีอยู่บ่ ฮะ
สบายดี
สบายไปไหน
สบายดี
บ่ตายไปไส
จริงอยู่พี่น้องเอาเคลียร์ตัวนี้เรียบร้อยแล้วโอ้ขึ้นตัวนี้แหละเขาเข้าทั้งนี้เลยบัดนี้คือของทุกอย่างที่ว่ามัน
ตายอยู่ข้างนะ
ป้าเตอใครดอกมีคนสอยลายอยู่เห็นคือเห็นประตูหอดสองทางผมบ่
ฟางลายเนาะนับแต่น้องลิ่งนับแต่น้องบิว
บ่ยาย เจ้าคือเห็นประตูหอดสองทางปติ
ไปเฮ้ยค่ะ
ทางนั้นก็เห็นทางนี้ก็เห็น
เอาทั้งพี่เอาทั้งคุณ
อันเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดบ่อนนอนเพิ่นบ่ได้เฮ็ดครัวไผเพิ่นว่า
เปิดดักใส่พักกระตู้ซื่อ
เสียเดือนบ่นอนแล้วบัดนี้นะ
เออ
อ้าว อันน้องบิวนอนมันบ่สิบ่ใครเอาผู้บ่าวซะบ่
อันนั้นดังไผสิดังทางข้างเบื้องนั้นเพิ่นว่า ให้น้องบิวนอนให้น้องบิวใครผู้บ่าวกลางคืน
ใครเอาผู้บ่าวกลางคืนน่ะแบบลายบ่
เออ ให้ลูกป้าชะนีนอน
ใครเอาทางนั้นใครเอาทางนี้บ่
แม่น
โอ้
เพราะเฮาอาณาเฮาว่าสิวัดได้เข้ามาเลยสิใส่บ่อนนี้
เออ เออนี่นะทางไปเฮือนไอ้อุ้ยนี่นะนี่ไอ้อุ้ย
โอ้ต่อไปเราสิก็เอา
ทางไปเฮือนเจ้า
เออ ยามเฮาได้เขาได้น้ำแล้วเฮาบอกสิเอาใส่นี่เฮาว่า
เออ เอ้ยอุ้ยเอ้ยอุ้ยแล้วก็ได้ทางไปเฮือนแล้วเลยได้บ่ตายนี่เสิ่งนี่ก็จุดๆไปเลย
จังสิได้
เออ
เฮ็ดทางให้เพิ่นเอาดินเข้าไปถมเรือนเพิ่นเด้
แม่นแม่นแม่นมันสิพ่ออัน ล้มโหลดอยู่บ่เธอ
หลุมมาแล้วอันเขาแก่เข้าไปเลยได้สีรถฮะ
ประตูขึ้นน้อยแท้
มากออกเขา
บ่
แล้วแก่เข้าไป
ก็เฮ็ดแต่
นี่ข่าวนี้สิบอกอยู่ไหน
ค่ะ
เพิ่นตั้งก่อพาทิพย์เลยล้อตั้งวงกบเพิ่นผ่าวงกบอยู่ตอนนี้ไว้
ข่าวดีนะโอ้ยสิไปเบิ่งอยู่สนะนี่นะพระเจ้าเราจังได๋สิไปเบิ่ง
ไปเบิ่งเล
ไปเบิ่งอยู่เนาะแนมไปเห็น
พาพี่น้องไปเบิ่งพี่
ย
ดอกอ่ะ
น้องเลย
เห็นแล้วก็ดีใจเด้
เราจะสิปวดอันนี้มันหก
เอา
ใบไม้หักกะล้นแท้ล้นว่า
เบิ่งเฮือนหลังน่ะก็คือปิดเบิดแหละบ่
ปวด ปิด
ก็ได้ผู้เบื้องผู้
ติโธ <laughs> มานี่
มาต่าง
ต่าง
ดี
เอา
เก่า
ดี
ต่างล้าง
ต่างหลังเด้อมาวันนี้ฮะ
ดี ต่างเก่าต่างหลังหลายเท่าเลย
แม่
ก็ได้เข้าอะไรก่อนปังปังอยู่ถึง
ฟังเก่าฟังล้างวันนี้
ฮะไผขับปังปัง
เพิ่นพระเจ้าเพิ่นซีได้ก่อนเด
คน ผู้เจ้าคนนั้นแล้วผู้ไปอยู่
้
โอ้เดี๋ยวนี้คือสิอยู่ดีมีแห้งอยู่ได้เนาะตึงๆแล้วได้
เขา
แบบว่า
กำลังใจก็ได้พี่น้อง
เราได้กินยาตลอดเนาะเราบ่ได้ขาด
แต่กะยาก็บ่ได้ขาดมันก็ดี
ยาว
ก็ดีขึ้น
ขาดยาขึ้นขาดยาก็คือว่า
แม่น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 
จ้า
ต้นพร้าวนี่ มันสิบ่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆบ่
เพิ่นยังสิบักอยู่ไหน
ขุดไปปลูกอยู่นา
เพิ่นอาจจะค่อยพุดไปปลูกกันน่าจะค่อยมาบ่ไหวจะค่อยว่า
แต่สิได้เนี่ยเนาะมา
จกเอาเอารถจกมาจกเอา
เห็นเอาซองปกมันสิได้
บ่ตายว่าสิขุดไปปลูกอยู่บ่นาวะ
มีขนมยังอยู่
คุณไปปลูกอยู่นะ โอ
บ่ได้ไว้ดอกข่อยนี่
้ <laughs> แม่นอยู่ไผสิไหวเนาะ
ย่อต้นข้าวก็ยังย่อบ่ขึ้นเลยนะ
แม่นขุดหากมันก็พอแห้งแล้วนะ
คนที่มันดี
เออทางนี้สิแอมเบิดบ่ทางนี้บ่
แม่นแหละ
อ๋อสิแอมเบิดพี่น้อง
ใส่ วงป่องเยี่ยม
เออสิใส่ปอกเอี้ย
หน้าต่าง
อ๋อใส่หน้าต่างบ่สองห้องบ่
แม่นแหละ
อ๋อและทางกลางบ่ได้ขันแล้ววะ อ๋อเห็นโล่งเลย อ๋อ
ว่า ตะกี้ว่าสิใส่เหล็ก ใส่เหล็กดัดแหละมันแบบว่าเวลาฝนตกฝนหยังมันสิสาดคันเฮามีข้าวมีหยังเฮาสิเมียนข้าวเมียนหยังแล้วย้านข้าวเปียก
เออแล้วเห็นได้นะบัดนี้
เอาก็เลยใส่หน้าต่างเอา
บุกแล้วของเจ้าฮะ
ฝนตกมาก็อันหน้าต่างฝนมันก็สาดเข้าบ่ได้ดอก
เขายังไงป้า
อ๋อ
เอา11นะต่อ91นะ
บกจนฮอดพี่เลยพี่น้องเอ้ย
เปลี่ยนความคิดพี่น้องเอ้ยตะกี้ว่าสิเห็ดเฮือนไผว่าพอ
เอ้ยเขาจะออกเขาเนี่ยตาดูเจ๊
เห็ดไปเห็ดมาเลย
พี่ด่า
มันบ่
ก็เลยว่าเอาเฮือนไผมาอยู่ทั้งข้างทาง
เอานั่ง
เอา
นี้เลย
เลยบ่เป็นเฮือนไผซ้ำบัดนี้
เริ่มบ่เป็นเฮือนไผเราก็เปลี่ยนต้องคิดไปเลย
<laughs> เฮือนไฟบ่แล้วคือแม่น้องอเนยเนาะ
เฮือนไผบ่แล้วแม่นความบ่นี้แหละ
น้องอเนยแก
มันบ่แล้วมันบ่เลยเฮือนไผเพิ่นสิเอาออกมาแต่ข้างทั้งข้างตัวนี้บ่ตายว่าสิเอามาใส่ทางนี้ทางข้างกำแพงตัวนี้
อ๋อ อื ม
มันก็ง่ายไปที่ทางไหนเพราะว่าอ่างล้างถ้วยล้างหยังเฮาก็จับใส่กับกำแพงข้างเบื้องนั้นแล้วก็เฮ็ดคลองลงไปเลย
อืมอืมอืม
ออกหน้าทาง
อืมอืม
น้ำของน้ำเฮาก็เอาออกหน้าทางบ่ให้มันไปทางหลังเดินเขาเนาะ
เพราะว่า
อืมอืมอืม
อันนี้มันเดินเพิ่นเด้ยัน
เดินเพิ่นมันสิเปื้อน
น้ำไหลน้ำหยังใส่เดินเพิ่นมันยัน
เฮาต้องเคลียร์น้ำของน้ำเฮา
ยากเด้
ของน้ำอยู่นี่เฮาต้องตีคลองออกไปข้างๆนี่เลยไหลออกไปหน้าทางพุ่น
อ๋ออ๋ออ๋อแม่นแม่น
คิดว่าตอนนี้คือสิโอเคอยู่จัดการวางบ่อนดักไฟดักหยังรอบนี้
อ๋อ บ่ว่าอันทางข้างเบื้องน่ะก็ห้องน้ำข้างเบื้องน่ะ
แม่แหละห้องน้ำสองห้องน้ำต่อกันเลย
โอ้ เออเฮาก็สิสังเกต ตั้งแต่มาก็บ่เคยสังเกตจักเทื่อ
เพราะว่ามันอุยุอาญะอยู่มาเมื่อก่อนมันมีแต่กองไม้มีแต่อันนั้นเนาะเฮาบ่ทันได้เคลียร์มันบ่เป็นระเบียบเด้
อืม แม่นแม่นแม่น แม่นมันระบ่จักว่าอิหยังเป็นอิหยังเลย นางลิงทำท่าทำทางไม่สนใจเลยนะ แหม ได้เฮือนงาม สีมือล้วนๆ สีมือล้วนๆฮะ
เฮาก็ก่อวานนี่แหละ ว่าเฮาก็ก่อเมื่อวาน
ฮักกะก่อวานนี้ เออเพิ่นฮักกะก่อเมื่อวานเนี่ยซ่าน พอน้องลำ พอน้องลำนี่คือสิว่างเวียงเนาะ
ว่างอยู่
มาเฮ็ดซอยเฮ็ดซอยเฮือนหลังนั้นเฮ็ดซอยเฮือนหลังนี้เนาะ
ว่าสิไปเคลียร์ตัวเองอยู่แล้วมื้อนี้ว่าบ่เจอเลยดอก
<laughs>
อันว่าบ้านมาได้เฮ็ดละงูออกจังหวะ เช้าได้ไปหาแต่ได้พอแกง
ว่าจะมาคือบ่เอามากินในบ่
คือเห็นแล้วก็คือออกยามนี้เนาะเรียกว่าเดือนหก
มันได้บ่หลาย
เออแม่นเนาะ มันฝนตกดีนี่
ไปหาบัตรเฮ็ดดิน
เออมันออกจากไป
น้องน่ะ
มันเฮ็ดยามเนี่ยมันจะเสี่ยงแล้วเนาะเว้ยไปแล้วยามมันบ่ได้เนาะ
เฮ็ดดินหาบัดยามมันออกมันบ่หลายนะทางนั้น
เออ เอาเราได้หมู่เดียวเนี่ย7-8 ดอก
สิ่งอยู่กับธรรมชาตินี่บ่มีการเปลี่ยนแปลงอันแปรเปลี่ยน
หลอดไปกับ
มีแต่เฮาหย่อเฮานะ
ว่าชะนีฮะแล้วบ่ไปหาดอกเฮ็ดละโงกแล้วขี้ข้านแล้ว
วันเวลาไปซื่อๆเนาะ ธรรมชาติยังคือเก่า
<laughs> เมื่อยย่างไปก็จักสิได้บ่ได้
เฮ็ด
ให้มันละลายให้จังไป
อันไข่มดแดงแล้วก็บ่แย่ป้าชะนีแล้วว่าญาติบ่ครบแล้วว่ะ
ถ้าได้ก็ได้เลย
แย่อยู่ได้ ไปแย่อยู่ไปถือกระต่ายเขาเมื่อก่อนนะกะ
บ่ได้ตะบอนหา
ยามเฮ็ดดินคือบ่ออก
โอ้ยเฮ็ดดินเฮ็ดหยังบ่อึดดอก
ว่าเจ้าโหลดไปหาจนตาตีจังบ่
หาอยู่เบิดมือเฮ็ด
หากระตั้งแล้วกิน
เตะถิ่มแล้ว
ตั้งอันนี้
อันนั้นมันเขาบ่เอาดอก
หากระตั้งแล้วเมื่อกี้นี่เพิ่นน่ะ
ไปหาตอน
ตั้งแล้วก็พากันก่อ
เมื่อนี้เฮามาแบบบ่ได้ตั้งโตเลยพี่น้องเอ้ย มากับแม่น้องแก้มบุ๋มสองคน
ไปหายามเล
หมดมือบ่เห็นดอก
น้องนัดไปเยอันติดจักจั่นบ่เห็นฮอดซุมเฮามาซ้ำ <laughs> เฮาสิลงคลิปอ้างเพิ่นแล้วบาด <laughs>
ไปก็บ่ชวนกันดอก
เพิ่นไปติดจักจั่นกับน้องอเนย
ดีแล้วเจ้านี่หาดีและไข่ฮะ
กับแม่น้องกับอันแม่น้องอเนยแล้วก็เพิ่นน้องนัด
ที่จะหลักมาสองคน
แม่นหลักมาสองคน
หลักอะไรบ่จัก
หลักมากก็เป็นเนาะคนเฮาเลย
ฮะ
แม่ซาโอบ่บ้านบ่ซาโอฮะ
<laughs> ลงคลิปให้เบิ่งอยู่เพื่อนดีกว่า
ซาโอบ่บ้านนะซาโอฮะ
บ่ซาโอกก็อยู่หาเดียวนี่นั่น นอนอ่างล่าง ไผอุ้มไผก็ปวดแขนมันดื้อแล้วเดี๋ยวนี้น่ะ
ได้สิเอ้ยรวยสะบึงเผาเนาะ
โอ้ย
บานนี่แล้วก็มีแพนด้า
<laughs> มันอ้วน มันโตจม เฮาน่ะเวลาเฮาอุ้มนะเฮาสิไปหาอันแนวให้มันนั่งเฮาจังอุ้มได้เฮาปวดแขนเฮาบ่อุ้มแบบนั้น
จม ไปยากมายากนานยาง
เสื้อแบบอันบ่าวเสื้อสีส้มใส่เนี่ยเพิ่นใส่พอดีแหละ
อะไรกระโต
<laughs>
ใหญ่แล้วก็ลำบาก
มันยา
แม่นตัวจมแห้ง
แต่ว่าใหญ่กายตัวเองเด้
แม่น เต้นอีกนะเขาจับขึ้นแล้วเต้นโลด
ต่ำๆจะตอกปับเห็นตุนลูก
เต้นปุ๊บปุ๊บแล้วนะมันเต้น
เห็นจะโอ้ในขีดยืนปั๊บตับตะโอยังขาด
<coughs> สาวเนยก็ใส่ผ้าถุงแหละเดี๋ยวนี้ เย็บผ้าถุงให้เมื่อน่ะใส่แองแองแตกแองแตก
ฝนตกแห้งสองเถื่อว่าเฮ็ดมันออกสิเนาะ
บ่ได้แห้งทางนี้มันบ่แห้งทางนี้
หากะปลูกมันแล้วก็เลยหากะได้มา
จะเป็นลูกจะแบบบ้า
มันออกจังหน่อยกินไปแล้วเจ้าอย่าคายให้เขาคายลูกคาย
ปลูกมัน กับพ่อใหญ่จ้อย
ทอดน้ำมันกับกินกับใหญ่แรกคือเก่า
ทางคุณเฮามันบ่มีจ้ะมันบ่มีฮอดจ้ะ กินแบบทางคุณเฮามันบ่ได้แห้งดีแล้วหมู่นี้น้ำท่วมแต่เก่ามันก็ออกอันนี้น้ำท่วมมันบ่มีฮอด
โอ้ยไปเบิ่งเฮือนอันหน้าบ่าวใต้ก็สิไปเบิ่งเฮือนหน้าบ่าวใต้พี่น้องเอ้ย ปาด ประตูเพิ่นก็ใส่แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะประตูเฮือนเพิ่นอันนี้สิเป็นเฮือนหน้าบ่าวใต้เด้อพี่น้อง เออเฮือนยังบ่ได้สาเพิ่นว่ะ เฮ็ดหยังเด้ สบายดี
ไปดี
โอ้โห
ที่ไรก่อน
ต่างเก่าต่างหลังเนาะ ป้าติพี่น้องเทพื้นเป็นที่เรียบร้อยโอ้ยดีใจนำเจ้าเด้ เออ คือบ่เอาเตียงออกรถนอนอันเอาผ้าอันนี้ปูเอาก็ได้
มันยังบ่แห้ง
ให้มันแห้งก่อนเนาะ
พืชยังบ่แห้งมันยังชุ่มอยู่ จะประมาณเดือนเลยพืชนี่ยังเปียกอยู่ได้มันเทขึ้น
ไผใส่สโลมนี่
นะ
ไผใส่สโลมนี่
ตัวเองนี่แหละมัน
เจ้านะ
เป็นบาท
โอ
คน้ เป็นบาทนั่นเลยเอามาล้าง
เออ
น้ำยาล้างบาตร
โอ้น้ำยาล้างบาตรเพิ่น
เพิ่นให้ล้างสลมเค็มเพิ่นว่า
เออคงเป็นเบาหวานนำเนาะ
เป็นเบาหวาน
เฮ็ดหยังบัดนี้เฮ็ดประตูเองบ่
ไปประตูนี่แหละ
อ๋อ
อากาศที่แล้ววานยังบ่ได้ซีไรก้อนเนาะ
โอ้หาก็จะมาซีก่อนมันบ่
ซีไรก้อนใส่
โอ้โดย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  โอ้ดีใจนำดีใจนำ เพิ่นหาพี่น้อง หน้าที่แล้วก็ ไข่แน่เนาะ ได้บานประตกประตูแล้วก็ไข่แหละ
เออ ใส่บ้านประตูเลยก็
แม่น
ใครแล้วบาดนี้
แม่นแม่นแม่นได้เทพื้นเทหยังแล้วมันก็
เทพื้นแล้วเรียบร้อย
ค่อยเป็นค่อยไปเนาะมันก็ไปเรื่อยๆก็ดีใจนำเพิ่น
ไปเรื่อยๆแล้ว ครับ
ดีใจนำอีหลีแหละพี่น้องเอ้ย อยากให้มีแบบได้อยู่ได้เซา
พอจะอยู่ในเช้านี่แหละ
แม่น ได้อยู่ได้เซาสะดวกสบาย <coughs> คลิปนี้ก็เอาละพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิ ฝากติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ นะเพิ่นก็ใส่บานประตูเองเพิ่น
ร้อนมากครับ
โอ้ หลักมา แบบว่าได้มาแล้วก็เลยแวะเลยนะ เลยมาแบบบ่ได้บอกไผเลย
มันร้อนไปเลยเนาะ
บ่มีไผฮู้เลยไผมาก็ตื่น <laughs> เอ้าว่าซั่นว่าได้จังได๋ว่าซั่น
มันก็ร้อนมาก
แม่นมาแบบบ่ได้บอกไผ มาแบบเฮาสุ่มมานะพี่น้อง